ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะ ตอนนี้น้องเคซี่อยู่ที่บ้านน้องการนะคะ น้องบีเวอร์นะคะ ก็เสียใจกับน้องบีเวอร์ด้วย วันนี้ก็นะคะมาช่วยงานบ้านน้องบีเวอร์นะคะ คือเสียคุณพ่อไปอย่างกระทันหันนะคะ ก็เสียใจกับน้องบีเวอร์ด้วย คุณแม่ก็เสียไปนานแล้วนะคะ แม่น้องบีเวอร์เนาะ มื้อนี้เฮาก็มาซอยงานจ้า ซอยงานสำหรับศพก็นำมาจากโรงพยาบาล ก็ต้องเอาไปไว้วัดป่านะคะ เพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตอยู่โรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลหลายมื้อแล้วนะจ๊ะ เราก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้ก็มีไทบ้านเฮานี่แหละ อยู่นำกันก็มาซอยกัน เห็นบ่นี่ เพิ่นก็ซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ น้องเคซี่ก็สิเฮ็ดคลิปถ่ายอิหยังให้ FC ได้เบิ่ง แล้วก็ผู้ใดอยากร่วมทำบุญนำน้องบีเวอร์นะคะ ในการที่เสียพ่อไปครั้งนี้ก็ติดต่อน้องเคซี่ได้เด้อจ้าเด้อ พอได้ซื้อพริกเกลือ เกลือปลาร้า ชีวิตน้องบีเวอร์ เหลืออยู่ผู้เดียวคือน้องบีเวอร์และเพื่อนๆ เพิ่นจะเหลือโตน พ่อกับแม่ก็ไปแต่โดนแล้ว พ่อก็มาตามไป เหลือแต่บีเวอร์นะคะ
โอ้ย ไปเอาที่เฮียนก็ได้ โอ้ย
ชีวิตคนเรามันก็มีเท่านี้แหละนะคะ เราก็ต้องอาศัยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เข้าไปในเฮียนเลย เข้าไปเปิดเลยนะคะ อันซุมพี่ป้าน้าอาเพิ่นก็ซอยกันไปเอาถ้วยเอาชามมานะคะ FC ท่านใดก็นะคะ ให้กำลังใจกันเนาะ ช่วยกัน เฮ็ดหยังมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย บ่แม่นจะเป็นงานศพงานบุญ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเบิดล่ะ FC มาแล้ว เปิดออกมาได้แล้วนะคะ ฮะ
มานี่ล่ะ มาทำความสะอาดเฮียนให้เจ้า
ขึ้นไปเปิดหน้าต่างออกในเทิงๆ นั่นน่ะ
โอ้ ถูก เคาะป๊อกป๊อกเขาดังกูกระเตือนตัวบัดนี้ มานี่ล่ะ บ่ได้บ่มาก็ได้ มาทำความสะอาด
เจ้าก็บ่ขึ้นไป
แม่ของจริงกูลูก
เจ้าก็บ่ขึ้นไปอันเปิดหน้าต่างเทิงเฮียนออก เสื้อผ้าหน้าแพรมันก็ทันได้พับอยู่เด้ล่ะ แล้วมันยากอยู่ มันทันได้เฮ็ดหยังอยู่ มันสิมาเว้าแว่ๆ ว่าคน กูสิเอาบักกอกใส่หัวมันล่ะ
สายไฟมันอยู่นั่นน่ะ
ห้องมันล็อกแม่นบ่ บ่ว่าจะเป็นงานหยัง ค่าใช้จ่ายมีเบิดจ้า FC ค่าน้ำแข็ง ค่านั่นค่านี่ หลายอย่างเห็นบ่ เฮาก็ซื้อไม้กวาด แต่ว่าของที่เอามานี่คือเอามาจากกองทุนของหมู่บ้านเด้อจ้านี่ แต่ว่าในส่วนของการจัดงานก็ต้องเป็นค่านั้นค่านี้จั่งซี้ล่ะจ้า ก็มีกันแค่นี้ น้องบีเวอร์ก็เป็นเพื่อนน้องเคซี่นี่ล่ะ เขาเกิดรุ่นก็ตาม แต่เฮาก็เล่นนำกัน พอมีอะไรช่วยเหลือกันก็ช่วยเหลือกันไปนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องบีเวอร์ก็ไปรับศพคุณพ่ออยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ นี่ก็ซอยกัน เห็นบ่ ซอยกันจะว่าเหงื่อแตกพุ้นนะ บ่แม่นน้ำเด้ เหงื่อคักๆ เด้พี่น้อง แดดมันก็ออก มีผ้าสะแลงมากั้นอยู่นี่จักอันคือสิดีเนาะ บ่แม่นอยู่หม่องเขาเจ้าไปเบิกตั๊วเนาะ ฉันสิเอาไสมาให้ยืม บ่แม่นร้านขายผ้าสะแลงนะคะ FC เห็นไหมคะ ต้องเอาเต็นท์หรือผ้าสะแลงมากั้นตรงนี้ เพราะว่ามันแดดมากๆ เลย ต้องซอยกันเด้อจ้านะคะ ถ้าท่านใดถ้าจะพอมีกำลังทรัพย์ก็ช่วยเหลือกันเนาะ แต่วันท่านในบ้านเฮาเอิ้นเก็บฌาปนกิจจ้า มื้อใดเพิ่นเก็บฮึ ฮะ เราก็ต้องจัดเตรียมสถานที่ พระเพิ่นก็สิมาสวดอภิธรรมจ้า นะคะ แม่นศพบ่ได้อยู่บ้านก็ซ่าง FC ก็ต้องมาจัดงานจัดหยังอยู่นี่ แล้วก็พระเพิ่นก็มาสวดอภิธรรม มาติกา มันสิอิหยังมันก็ผู้เดียวมันเนาะ แม่ก็ตายแล้วมันก็เงอะๆ งาตามภาษามันนั่นล่ะ น่าสิมีผ้าสะแลงมากั้งอยู่นี่เนาะ เอาไสล่ะฮึ อยู่วัดมีบ่
มันสิได้ขั่วข้าวคั่ว
มันคือว่าแม่อาบ้านโคกขามเฮ็ดมา บักพริก อันบักพริกบ่ต้องขั่วแล้วแม่ไปซื้อเอาโลละ 200 จักโลมาไว้ แม่เพิ่นขั่ว เดี๋ยวสั่งเพิ่น
นั่นแม่แต๋วนั่นน่ะ
สั่ง
เอา
ขั่วเอากับข้าวคั่ว แม่ ขั่วเฮ็ดเอาก็ได้ดอก
ตะกี้บอกมันอยู่ว่าสิซื้อบักพริก แต่ว่าไปแล้วเขาเจ้า
บักพริกนั่นแม่ยายแต๋วนั่นน่ะ
อยู่บ้านนี่เพิ่นขั่วประจำ
ขั่วขายเถอะ ซื้อโลด
แม่นแม่แซ่บ
ขั่วแต่บ้านนี่ ขั่วแต่
ข้าวคั่วเดียวเด้อ
จะเอามาไว้จักโลก่อน เสียบได้บ่ล่ะปลั๊กแม่เอ้ย มันเป็นปลั๊กช็อตสิ
ขั่วเอา
บ่ไหวแล้ว
เอาไปไหนเอาไป
สิบ่ได้บ่แม่นใหม่ๆ อยู่ เสียบอยู่
ได้
ปั้นดอกปั้นดอก
นี่แนวปั้นข้าวคั่ว
มันสิออกมายามใด โทรหามันไป แล้วมันสิออกมายามใด
ติดต่ออยู่บ่ทันได้นั่น
กิโลค่ะ ด่วน
พุ้นละประมาณบ่ายพุ้นละ สิได้ออกมา
ส่งเฮียนตาพลด่วนเลยนะคะ
พุ้นละบ่ายพุ้นละสิได้ออกมา
อันไม่ใช่เหลียวแล้วอยู่นั่น ไม่ใช่คนเอาใส่จะโทรมาหาเจ้า
ประเพณีทางนี้ก็จะต้องนำพระมาสวดจั่งซี้แหมจ้า FC ซ่อยเหลือกันละ อยู่เห็นกันแค่นี้ล่ะ FC ค่ะ
เดี๋ยวสิไปเอามาหมดเลยเนาะ
ลงบัญชีไว้ติ
อยู่เฮียนเขาบ่มีได้เดินไฟ
บ่ได้มาไว้ข้างหลัง อยู่ข้างหลังบ้าน
เลย อยู่เฮียนใส่เอา
เอาปลั๊กไฟมานำแหน่ เอาปลั๊กไฟมานำจัก 10 เมตร
ก็ไปเอาเฮียนแม่แล้วก็เขียนใส่บิลกับน้ำไว้เลย แม่น
แม่นอยู่
เดี๋ยวมันจะมางง ปลั๊กไฟสิเอามาเอายาวที่สุดเลย 20 เมตรมีบ่
ไปเอามาขวดน้อยเด้อแม่
น้ำก็ได้น้อยแหม
มันขวดน้อย เอามาอยู่แลง
มื้อแลง เวลากว่า ก็แต่กินบ่หมดมันจะไปนั่น ได้ ขวดซ้ำนั่นล่ะ
ขวดใหญ่มันมี
ปลั๊กไฟที่มัน
อันนั้นยิ่งแกนนี่ไฟหนูอยู่จะใส่
บ่ เอาเนี่ยนี่เขียนมานำ เขียนใส่บิลไว้
ไปเจ้าของบ้าน
ใส่กุญแจมือใส่มัน
อยู่รถเลย เสียบอยู่รถ
เสียบไว้หั่น แต่ว่ามันเบิด แม่อย่าตกใจ
เบรกบ่ค่อยอยู่เลย
มีรถฝันบ่นี่
เบรกบ่อยู่
ไปฝันไป ไปนำกัน เอาของมา
โอ้ย ย่างไปเที่ยวค่ะว่า
ซื้อสมุดโน้ตมานำ โน้ตไว้ ซื้อหยังแน่
บ่ มันอยู่ในเนี่ยมีแต่มันมีบิลอยู่แล้ว
โอเค บ่เป็นหยัง
เอาก็ลงเพิ่นบิล เพิ่นบิลเฮา
เออ แม่นบิลเพิ่นบิลเฮาให้มันเบิ่งนำ
เขามีอยู่แล้ว
เอาอีกหลายอย่างอยู่
จ้า
บ่ได้มีหยังเครื่องหยัง
ให้มันบิลหนึ่งเอาไว้ เอาก็สิบ่ไปเอาตลาดคือสิเอาอยู่นี่แล้ว
เอามากินข้าวกลางเว็นนี่แม่ ตำบักหุ่งบักหอยซื่อๆ นะ
เดี๋ยวมีหลายมามันนั่นแหละเนาะ
เอาบ่อึดดอกแม่บักหุ่งอยู่สี่แยก
สี่แยก บักพริกบักไผ่หันเบิด บักเขือทอเขือเทศบักกอกก็ซื้อไว้แล้ว
บัก
เอามากินมื้อๆ เฮานี่นะ
เออ ก็ไปกินกับเว็นนี่นะ
นึ่งข้าวไว้เท่านี้
นึ่งข้าว
มาเขาแต่มื้อเช้า
เอ้า เอ้า มันสิบ่ไหม้สินี่
อ่อนแล้วเหรอ
คือตั้งซีดแท้
ดึงขึ้นอีกเปียงนั่น
ดึงแบบใดล่ะแม่
ซักขึ้นนะแม่
มันสิไหม้แล้วเนาะ อาจสิมีผ้าสะแลงเนาะ
ย่านฝนตกแม่ มันจะเอาทางแกนมาอีกอยู่นี่
แม่น
ยาแถมไปแล้วคนใหญ่มันสาดเห็นตัวเนาะ
ผ่าจนมันมาพี่